สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับคลิปดีๆมีสาระจากช่องติวฟรีกับพี่เรอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกันในแบบฝึกหัดป .4 เล่มเขียวอจทหน้าที่ 20 ค่ะ วันนี้มีข้อเดียวแต่ยาวหน่อยนะคะ ข้อนี้ข้อที่ 3 ค่ะ บอกว่าให้เขียนตัวอักษรที่กำหนดให้เป็นคำที่มีความหมาย 8 คำเขาจะให้ตัวอักษรมานะคะ ก็คือเหมือนให้เราย้อนไปเป็นน้องป .1 อีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็จะนำตัวอักษรที่เขาให้มาเนี่ยมาผสมเป็นคำต่างๆ นั่นเองนะคะ ที่ต้องมีความหมายด้วย ไม่ใช่ว่าเอารอเรือไปผสมกับสระเอือแล้วมาสะกดด้วยวอแหวนรอเอือวออะไรก็ไม่ได้นะคะ ต้องเป็นคำที่มีความหมายด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่จะยกตัวอย่างก่อนแล้วให้น้องๆไปลองดูนะคะ ว่าตัวเองจะได้คำว่าอะไรบ้างนะคะ โอเคมาเริ่มกันเลยคำแรกอ่ะเขามีตัวอย่างมาให้ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เขาให้มาเนาะเป็น กอไก่กออะนอกันไม้โท กั้นแบบนี้นะคะ เพราะว่าสระอะถ้าสมมุติเรามีตัวสะกดมันก็จะกลายไปเป็นไม้หันอากาศใช่ไหมคะ ซึ่งมันก็จะใช้ได้แบบนี้นั่นเองนะคะ เราไปดูกันอ่ะดูก่อนว่าเขาให้ตัวอะไรมาบ้าง เขาก็ให้เป็นกอไก่สระอือสระอะ ให้มาครบเลยไม่ว่าจะเป็นสระหรือพยัญชนะนะคะ เราก็มีหน้าที่แค่ว่าดูว่าคำไหนมันสามารถเป็นคำไหนได้บ้างนะคะ แล้วเราก็นำมาเขียนข้างล่างนี้ทั้ง 8 คำเลยนะคะ โอเค ตอนนี้พี่ได้แล้วคำหนึ่งนะคะ มันจะมีประกอบด้วยตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ และตัวนี้ พอจะเดาออกไหมคะว่าพี่จะได้คำว่าอะไรอ่ะ เริ่มก่อนการผสมคำต้องเริ่มตั้งแต่พยัญชนะต้น พยัญชนะต้นของพี่คือพอพานค่ะปึ๊บ แล้วก็ตามด้วยสระเอือ สระเอือ ตื้อสะกดด้วยนอหนู และตามด้วยไม้เอกค่ะ เราก็จะได้ออกมาเป็นคำว่า เพื่อนนั่นเองนะคะ พอเอือนอเพื่อนไม้เอกเพื่อนได้หรือยังแบบนี้พอเข้าใจไหมคะ เข้าใจแล้วนะ ไปต่อนะคะคำต่อมาที่พี่ได้ค่ะคือ วอแหวน วอแหวน แล้วก็ตามด้วยสระอิ งองูสะกดค่ะ และใส่พยัญไม้วรรณยุกต์ไม้เอกไป ก็จะเป็นวออิงอวิงวิงไม้เอก วิ่งนั่นเองนะคะ คำต่อมาค่ะกอไก่ปื๊บตามด้วยสระเอียค่ะปื๊ด สระเอีย แล้วก็วอแหวน แล้วก็ตามด้วยวรรณยุกต์คือไม้ตรีค่ะ กอเอียวอเกียวกอเอียวอเกียวเกียวไม้ตรีเกี้ยวได้ไหมคะได้นะคะคำต่อมาค่ะกอไก่เหมือนเดิม กอไก่ควบรอเรือค่ะคำนี้เขียนไปด้วยกันเลยกอรอออกเสียงเป็นกรอ แล้วก็ผสมกับสระอะค่ะสระอะแล้วก็มีสระโอ สระโอมีดอเด็กแล้วก็ดอเด็กสะกดอีกทีหนึ่งมองเห็นหรือยังว่าคำว่าอะไร คำว่ากระโดดนะคะ คำต่อมานะคะคำต่อมาอันนี้ เป็นพยัญชนะต้นก่อนบอใบไม้ค่ะตามด้วยสระโอสะกดด้วยกอไก่คำนี้คำว่าโบกนั่นเองนะคะโบกมือโบกแขนแต่ไม่ใช่โบกหัวกันนะคะโอเคเนาะอันต่อมานะคะพี่ได้เป็นยอยักษ์ค่ะ สระแอ ตามด้วยมอม้า มอม้านะคะแล้วก็เป็นวรรณยุกต์โทค่ะไม้โท คำว่าแย้มนะคะแย้มยิ้มแย้มอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ อันต่อมาค่ะคำที่7คำที่7พี่ได้เป็นคำนี้ รอเรือค่ะปึ๊บ สระโอ สะกดด้วยยอยักษ์ตามด้วยรอเรือและตามด้วยสระอารอโอยอโรยรออารา รวมกันเป็นโรยราค่ะ และอันสุดท้ายอันนี้ค่อนข้างยาวหน่อยต่อเต่าค่ะสระแอ งองูงองูไม้เอกนะคะและ งองูนะคะตามด้วยงองูอีกทีนึงงองูสระอาและสะกดด้วยนอหนูคำนี้ค่ะเป็นคำว่า แต่งงานนั่นเอง นี่นะคะได้แล้วเรียบร้อยนะคะหรือว่าจริงๆมันมีมากกว่านี้นะคะก็อาจจะเป็นคำว่าพริกได้ไหมพอพานรอเรือสระอิตามด้วยกอไก่สะกดก็เป็นพริกได้นะคะ อ่ะน้องก็ลองไปเขียนเองดูนะเดี๋ยวพี่จะเขียนคำไว้ให้คำอื่นๆนะคะอย่างเช่นคำว่า พริกนี่ใครชอบคำว่าพริกก็เอาไปคำว่ามุ้งก็ได้นะคะคำว่ามุ้งคำว่ายิ้ม นี่คำว่ายิ้มคำว่าอะไรอีกคำว่าไวได้ไหมคะวอะยอไวนะลองดูนะคะก็ได้นะคะ แบบนี้อะไรประมาณนี้นะคะนี่ก็คือตัวอย่างในหน้าที่ 20 นะคะจริงๆแล้วมีคำอีกเยอะแยะมากมายเลยนอกเหนือจากนี้ลองคิดดูนะคะแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในหน้าที่ 21 สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย